สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็มาถ่ายทำการต้มสมุนไพร เพื่อไล่แมลงในสวนของเรานะครับนี่ครับ สวน ผักอินทรีย์นะครับณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่โดยจ่าชายนะครับพี่น้อง นี่ก็คือเตา แก๊สฐานน้ำมันนะครับ พี่น้องโดยใช้น้ำมันเก่านะครับ ไม่ว่าเป็นน้ำมันพืชน้ำมันเครื่องนะครับ พี่น้องเนี่ยฮะ นี่ก็คือมอเตอร์พัดลมตัวเล็กๆครับ ดี ซี สิบสองโวลต์ ครับนี่อะแดปเตอร์ครับ นี่ฮะ สิบสองโวลต์นะครับเราเร่งแค่หนึ่งขีดนะครับพี่น้องชั่วโมงหนึ่งก็กินไฟไม่เกิน ยี่สิบสตางค์ครับพี่น้อง นี่นะครับ เนี่ยมาดูครับดูผลงานครับเดือดไปเดือดวับโอ้โหนะครับพี่น้อง
เดือดแล้ว
จะมีสมุนไพรอะไรบ้างครับจ่าชาย
อันนี้จะเป็นบอระเพ็ด
อะไรอีกครับ
คาแก
ขาแก
แล้วก็นี่ใบยูคา
โอเค
อันนี้ใช้ไล่หนอนไล่แมลง
อืม
ฆ่าไม่ได้ เป็นสมุนไพร
อ่า สมุนไพรโอเคนะครับท่านผู้ใดสนใจมาศึกษาดูงานได้ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่นะครับหรือจะโทรสอบถามศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปด ครับโอเคครับสวัสดีครับ